จำไว้นะคะว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำและลงมือทำเองตลอดเวลานั่นคือการเรียนรู้ค่ะ เพราะว่าโลกของเราเนี่ยมันไม่เคยหยุดหมุนเลย มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในวันนี้ อาจจะมองว่าเราเก่งที่สุดแล้วในด้านเนี้ยในรูปแบบนี้ในมิตินี้ที่คุณคิดว่าโอเค อาชีพนี้นะ ดีที่สุดแล้ว เงินดีที่สุดแล้ว นาทีนี้ แต่คุณรู้ไหมคะว่า หลังจากนี้อีกเพียงไม่นานเท่านั้น มันจะเกิดอาชีพใหม่ ๆ ที่ณวันนี้มันอาจจะไม่เคยมีอาชีพนี้มาก่อน และเป็นอาชีพที่คุณจะต้องปรับตัวกับอาชีพเดิม ถ้าหากว่าคุณไม่เรียนรู้ที่จะปรับตัวเองตลอดเวลา แน่นอนนะคะว่า คุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่ไม่ได้เก่งเหมือนเดิมแล้ว คนเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเก่งแค่เพียงทฤษฎี แต่คนเราต้องเก่งที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้ บนความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา โลกของเราหมุนเร็วขึ้น สิ่งที่คุณคิดว่ามันดีแล้วมั่นคงแล้วณนาทีนี้ ความรู้ที่คุณมีณขณะนี้ คุณคิดว่าคุณเอาชนะคู่แข่งของคุณได้อย่างแน่นอน คุณรู้ไหมคะว่าแนวการออกข้อสอบมันฉีกทุกปี วิธีการออกข้อสอบ เปลี่ยน คณะกรรมการเปลี่ยน รูปแบบการศึกษาการพัฒนาของยุคโลกาภิวัตน์มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว คนที่ตั้งใจสอบเข้ารับราชการ คุณจะต้องแสวงหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่คุณคิดว่ามันดีที่สุดณตอนนี้ อนาคตมันก็ไม่แน่นอนเช่นเดียวกัน